ก็ต่อจากเมื่อวานนะครับ ที่เราได้ปั้น กาว มาอุด ใส่ฐานนะครับ เมื่อวานมันไม่แห้งนะครับ ผมก็เลยปั้นใหม่ตอนกลางคืนนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู แล้วเราจะไปถ่ายให้ดูตอน ขับขี่นะครับ แล้วตัดไปตอนขับขี่นะครับ ก็สวัสดีนะครับพบกับช่องมาแดงคลิปนี้เราก็จะ มาทำกล้องติดหมวกกันน็อกนะครับ เออแล้วก็ วัดดูนะครับ แล้วก็เอาผ้าสกอตเทป ติดนะครับ ติดรอง เพื่อเวลาเราใส่กาวมันจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ แล้วก็ติด ไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ติด ตรงที่เราจะ ติดกล้องนะครับ เพราะ เราจะเอากาวอินฟ็อกซี่ ใส่ก่อน เพื่อมันแข็งตัวเพื่อเป็นฐานกล้อง แต่ถ้าจะไม่ให้มันเปื้อนหมวกกันน็อกแล้วก็ เอาผ้าเทป ติดรองไว้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตติดผ้าเทปแป๊บนึงนะครับ ก็หลังจากที่ติดเทปเสร็จนะครับ แล้วก็มาวัดดูนะครับ ว่าเราจะเอาประมาณไหน เราจะให้มันเชิดขึ้น เชิดขึ้นประมาณนี้ แล้วก็ปั้นกาวนะครับ กาวอินฟ็อกซี่นะครับ แล้วก็ ปั้นให้มันเข้ากัน เราจะปั้นนะครับปั้นใส่กัน ใช่ไหมวะ ก็เราจะปั้นใส่กันนะครับ เราจะปั้นให้มันเข้ากันนะครับ เราก็จะ รอให้มันกลมๆแล้วเราก็จะมาใส่ตรง ฐานนี้นะครับ ก็ แปะลงไปนะครับ เราก็ทำเชิดๆนะครับ ว้าว ทำให้ตรงๆนะครับ ก็บีบให้มันเข้ากันนะครับ ให้มันเท่ากันทั้งสองข้าง ว้าว ก็เดี๋ยวเรารอมันแห้งนะครับ เราตัดไปตอนที่มันแห้งเลยนะครับ ก็ต่อจากเมื่อวานนะครับที่เราได้ปั้น กาว มาอุด ใส่ฐานนะครับ เมื่อวานมันไม่แห้งนะครับ ผมก็เลยปั้นใหม่ตอนกลางคืนนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู แล้วเราจะไปถ่ายให้ดูตอน ขับขี่นะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนขับขี่นะครับ
ก็เดี๋ยวเรามาทดลองการขับขี่ให้ดูนะครับ ว่าการขับขี่ ตอนใส่ กล้องกับหมวกกันน็อกว่ามันจะเป็นยังไง ภาพมันจะสวยไหม น้องๆมาถ่ายให้ดู ก็จะประมาณนี้นะครับ การ ทดลองกล้องติดหมวก เวลาขับขี่ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมาแดงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ